เริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือของคุณอากิระนะครับ คุณอากิระนี่เป็นอดีต ซี อี โอ ของบริษัท ไลน์ นะครับ เราเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าบริษัท ไลน์ เนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่ มี นวัตกรรม แล้วก็เป็นบริษัทที่คนไทยใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่ อายุสักประมาณ สามสิบสี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็จะมีกลุ่มเฉพาะของเขานะครับ ข้อพึงสังเกตก็คือกลุ่ม ไลน์ เนี่ยนะครับ มันสามารถ interact กันได้ อย่างทันท่วงที แล้วก็ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งช่วงหลังนี่รู้สึกว่าจะมีวิดีโอคอลกันด้วยก็ได้นะครับ เป็นวิดีโอคอลกลุ่มก็ได้ แต่คุณภาพเสียงนี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคนะครับ โอเค คือตอบโจทย์ได้นะครับ ตอบโจทย์ความ ใกล้ชิดกัน การ connect กันนะครับ ไลน์นี่เกิดจากช่วงเวลาวิกฤตจริงๆนะครับ คือช่วงที่เกิดแผ่นดินไหว นะครับ คนญี่ปุ่นนี่ต้องการสื่อสาร แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องระบบโทรศัพท์ ที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยนะครับสร้างนวัตกรรมขึ้นมา นวัตกรรมนั้นก็คือว่านวัตกรรมที่ชื่อว่า ไลน์ นะครับ แอล ไอ เอ็น อี ครับ แอป แอปสีเขียว เขาเรียกว่าแอปสีเขียวนะครับ ลักษณะเด่นของ ไลน์ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ผมเห็นนะ ก็คือผู้บริหารของ ไลน์ นะครับ ชื่อคุณอากิระเนี่ยเขามีแนวความคิดที่ ค่อนข้างแตกต่างจากผู้บริหารคนอื่นที่เคยเจอมานะครับ ผมมีหนังสือของเขานะครับ คุณอากิระเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าคิด คิดหนึ่งแต่ได้ผลร้อยนะครับ จริงๆแล้ว หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วชื่อมันภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ Google Lens ดูว่าจริงๆแล้วมันแปลว่ายังไง แต่พอมาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาพยายาม copywriter นะครับ คนที่แต่งหนังสือเขาพยายามทำให้คำมันดูสะดุดตา ซึ่งบางทีผมก็รู้สึกว่า มัน มันได้ในระดับหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วผมก็อยากได้คอนเทนต์ที่เป็นเนื้อเนื้อหาสาระ หรือว่าเป็นของของคนเขียนจริงๆนะครับ ว่าเขาเขาเขียนว่ายังไงแปลแบบตรงๆนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในศักยภาพที่เราจะใช้เทคโนโลยีช่วยได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว ตัวภาษาญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ตัวภาษาญี่ปุ่นตัวนี้ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันแปลว่ายังไง แล้วมัน มันเกี่ยวโยงกับ เนื้อหาทั้งหมดนี้ยังไง คือมันดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการบริหารโดยใช้ my mindset ของผู้บริหารคนนี้นะครับ มันมีอยู่เป็นข้อๆนะครับ ซึ่งมันมีข้อหนึ่งข้อที่สิบเก้า นะครับ ข้อที่สิบเก้าเขาบอกว่าคนเก่งจะไม่ทะเลาะกับใครจริงหรือเปล่านะครับ เขาบอกคนที่ยึดติดกับเรื่องแพ้ชนะเป็นคนที่เขาใช้คำนี้เลยนะครับ ไม่ได้เรื่องนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เรื่องนะครับ ทีนี้พอเข้าเนื้อหานะครับเขาพยายามที่จะพูด ลักษณะการนำเสนอของเขาเป็นนำเสนอแบบตรงไปตรงมานะครับเขาบอกว่าบริษัทต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการพูดกันอย่างตรงไปตรงมา และนี่คือคำแนะนำที่ผมมอบให้กับหลายๆคน แต่ผมมักจะถูกถามเสมอว่า เอาถ้าทำอย่างนั้นมันก็ มีการเผชิญหน้ากันสิ แล้วจะไม่ลำบากแย่เลยเหรอ เอ่อเขาก็ ยอมรับนะครับว่ามันเป็นคำถามที่ตรงประเด็นเลยแหละอันนี้ที่พูดนะครับ บริษัทไลน์ของเขาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย พอพูดกันตรงไปตรงมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนทะเลาะกัน เนื่องจากพนักงานทุกคนก็มั่นใจในฝีมือของตัวเองครับก็เลยเกิดสงครามย่อยๆหน่อยๆอยู่บ่อยครั้งนะครับมีการถกเถียงกันว่า ทำอย่างนี้มันใช้ไม่ได้หรอก หรือคุณคุณภาพแบบนี้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่เขาบอกว่า เขามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาจะไม่เข้าไปยุ่งให้หรือหรือไม่ให้เขา หรือไม่เข้าไปไกล่เกลี่ยนะครับเพราะเขาคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ ที่จะยุติข้อถกเถียงในขณะที่ทั้งสองยังไม่ได้ข้อสรุปที่ตัวเองยอมรับอืม เขาบอกว่าพอเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยๆเข้าผมก็สังเกตเห็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเขาว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่งคนเก่งจะไม่ทะเลาะกับใคร พวกเก่งๆเป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ ถ้ามีคนมาพูดอะไรให้หงุดหงิดเขาจะเลือกที่จะโมโหจนทะเลาะกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ หรือแทนที่จะเป็นแบบนั้นพวกเขาจะเรียกสติกลับมาทันทีนะครับ เพราะพวกเขาที่ ทำงานอยู่เขาทำงานด้วยความคิดที่ว่าอยากสร้างสิ่งดีๆ ขึ้นมา ก็เลยมองว่าการทะเลาะเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระนะครับ เสียเวลารู้สึกเสียดายเวลาที่หมดไปกับเรื่องแบบนี้ครับ เพราะเขาก็เลยไม่ทะเลาะ โอเคไหมครับแต่เลือกที่จะพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาเกณฑ์ของเขามีเพียงข้อเดียวอย่างเดียวเลยนะครับคือความคิดเห็นของใครมีประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการมากที่สุด หรือมากกว่ากัน หลังจากที่เอาความคิดทุกความคิดนะครับเอามาถกกันนะครับมาถกกันแล้วก็ยอมรับความคิดที่มีน้ำหนักมากหลายครั้งเขาก็ได้ความคิดใหม่ๆ นะครับได้ความคิดใหม่ๆที่ดีด้วยกว่า ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ก็เลย สรุปได้ข้อสรุปที่ทุกคนยอมรับในท้ายที่สุดนะครับพวกเขาก็จะเริ่มทุ่มเทสุดกำลังกับงานบนพื้นฐานของข้อสรุปนั้น และนั่นแหละคือการถกเถียงปัญหาอย่างสร้างสรรค์ตามแนวคิดของคุณอากิระนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ สำหรับพวกที่เอาแต่ทะเลาะกันไม่เลิกครับก็เหมือนกันพวกเขาจะไม่ยอมลดลาวาศอกนะครับแต่ต้องการรู้ผลแพ้ชนะแล้วก็ชวนกันทะเลาะทะเลาะกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รับการยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งว่าตัวเองอ่ะเป็นฝ่ายถูก คุณอากิระบอกว่าเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็เลยลองสังเกตคำพูด จนพบคำตอบจริงว่าจริงๆแล้วนะครับ พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อตัวเองต่างหากไม่ได้ต่อสู้เพื่อองค์กร พวกเขาทะเลาะกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่เลิกก็เพื่อปกป้องสิ่งที่ตัวเองคิดว่า มันเป็นความถูกต้องตามความคิดของตัวเองนะครับไม่ได้เป็นเพื่อผู้ใช้บริการซึ่งนั่นก็หมายความว่า พวกเขาไม่ได้อยากสร้างสิ่งที่มันดีๆขึ้นมาหรอกจริงๆแล้วพวกเขาแค่กำลัง อยากทำทุกอย่างเพื่อตัวเองซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิด ด้วยเหตุนี้ คนที่เก่งๆ ก็จะไม่สนใจหรือหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่าตัวเองต้องเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดเพราะต้องโต้เถียงกับคนที่ไม่ได้อยากสร้างสิ่งที่ดีๆ สุดท้ายที่สุดก็มีแค่เรื่องแพ้และก็ชนะ ที่ไร้สาระเท่านั้นครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดคุณค่าอะไรเลยกับองค์กรนะครับพวกเขาก็เลยหันมา ร่วมมือกันแทนแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีออกมา ทดแทนนั่นเองครับ หลังจากนั้นกระบวนการตัดสินคัดเลือกโดยธรรมชาติก็เริ่มทำงานขึ้นภายในบริษัทของเขาเองนะครับคนสุดท้ายที่ชอบทะเลาะก็ถูกบีบให้เลือกว่าจะเลิกทำงานเพื่อตัวเองหรือจะออกจากบริษัทไปเลย ทุกวันนี้คนที่เข้ามาในบริษัทไลน์ก็ยัง อดตกใจไม่ได้นะครับเพราะว่าพนักงานของบริษัทจะโต้แย้งกันอย่างตรงไปตรงมาและพูดด้วยความคิด จริงๆแต่การเถียงพวกเขาก็ มันจะต่างจากการทะเลาะเบาะแว้ง ถึงว่าบางครั้งจะมีคนที่ แสดงความคิดเห็นต่องานของพวกเขาอย่างตรงไปตรงมาเผ็ดร้อนนะครับพวกเขาก็ไม่คิดว่าคนนั้นกำลังโจมตี ตัวเองแต่จะคิดว่ากำลังช่วยแก้ไขปัญหาต่างหาก ซึ่ง ทำไปเพื่อผู้ใช้บริการ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในท้ายที่สุดเขาก็เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้แหละจะช่วยเกื้อหนุนวัฒนธรรมของการพูดอย่างตรงไปตรงมา และเป็นแรงผลักดันให้สร้างผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น ใหม่เรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่คุณอากิระนำเสนอนะครับในการทำงานของบริษัทไลน์นะครับ เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ หากพนักงานเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับการส่งเสริมวัฒนธรรมการพูดตรงไปตรงมาก็จะเป็นเรื่องที่อันตราย เพราะเมื่อบรรดาคนที่ทำงานเพื่อตัวเองกล่าวตรงๆพวกเขาก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกโจมตีและห้ำหั่นกันนะครับจนท้ายที่สุดมีก็มีคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า คนที่มารวมกันอยู่ในบริษัทกำลังทำงานเพื่ออะไรกันแน่ หรือนี่มันเป็น บริษัทพันไหนกันประมาณนี้นะครับฉะนั้นความเชื่อใจในองค์กรก็จึงเป็นรากฐานของการพูดตรงไปตรงมานะครับ สรุปว่าการพูดตรงไปตรงมาจริงๆมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าทุกคนในองค์กรมีความเชื่อใจ ไว้ใจกันเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าความเชื่อใจไว้ใจไม่มีนะมันก็จะเป็นอันตราย พอสมควรนะครับเพราะว่าการพูดตรงไปตรงมามันก็จะเป็น เหมือนการโจมตีกันแทนนะครับห้ำหั่นกันแทน แล้วก็มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำและผู้บริหารองค์กร แต่ละองค์กรมี ความสามารถในการควบคุม หรือทำให้คนในองค์กร ทุกคน เกิดสิ่งที่เรียกว่า trust ในองค์กรขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นความท้าทายของผู้บริหารในองค์กร สมัยใหม่นะครับซึ่ง ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ หวังว่าในบทที่ สิบเก้า ในหนังสือของคุณอากิระเนี่ยจะให้ประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ แล้วก็อาจจะมีวิดีโอด้วยในในในวิดีโอนี้นะครับก็เป็นความพยายามที่จะทำเอาหนังสือที่นี่ก็เกือบจะบอกว่าหยิบหนังสือมาพูดด้วยก็ได้นะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์นิดหน่อยนะครับในตอนท้ายก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในตำแหน่งบริหารนะครับ ในองค์กรเอกชนเนี่ยจะจะค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนในองค์กรภาครัฐก็จะลดลงหน่อยนะครับก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรซึ่งบางบางครั้ง มันถึงแม้ว่าบรรยากาศจะไม่ได้ รุนแรงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะน้ำนิ่งไหลลึกนะครับจริงๆความขัดแย้งมันก็ยังคงอยู่ ครับทางนี้ คนที่จะช่วยลดหรือเพิ่มความขัดแย้งในขณะนั้นก็คือผู้นำนั่นเองนะครับ แล้วก็ ส่วนบุคลากรในองค์กรนะครับสังเกตว่าเขาเน้นที่ว่าเป้าหมายถ้าเป้าหมายตรงกันนะครับเขาจะชี้ไปที่เป้าหมายนะครับการเถียงกัน ต้องใช้เป้าหมายเป็นเกณฑ์นะครับคือเป้าหมายถ้าเป้าหมายเขาชัด ว่าเขาอยากได้อะไรนะครับสิ่งที่เถียงกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกคนเถียงกันเพื่อให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันก็เลย สามารถลดทิฐิได้ในในบางส่วนถ้าเกิดว่าเขาคิดตรงกันนะครับส่วนสิ่งฉะนั้นสิ่งที่พูดออกมาถ้าเกิดว่าคนเราคิดตรงกันนะครับเป้าของเราตรงกัน มันก็คือ solution ในแต่ละทางที่จะเลือกแล้วเขาจะเลือกทางที่เหมาะสมที่สุดที่คนในองค์กรคิดและตัดสินใจว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยได้ ข้อสรุป นะครับแล้วก็มันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ควรจะเป็นด้วยครับนี่คือความคิดของคุณอากิระนะครับโอเคสำหรับตอนนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ